อ่ะสวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับก็มีเรื่องราวมาฝากกันอีกแล้วนะครับในสาระความรู้เรื่องระบบโซลาร์เซลล์นะครับนี่เห็นไหมเห็นขั้วแบตตรงนี้ไหมขั้วแบตละลายนะครับอ่าอาจจะมาจากสาเหตุการ arc การช็อตแล้วก็อ่าบางทียกเบรกเกอร์ขึ้นก่อนแล้วค่อยเอาสายมาเข้าเครื่องแบบนี้มันจะทำให้เกิดการ arc แบบนี้นะครับมันจะเสียหายได้เพราะฉะนั้นก่อนที่จะต่อสายแบตเข้าเครื่องก็เอาเบรกเกอร์แบตลงซะก่อนค่อยต่อเข้านะครับหรือว่าถ้าเครื่องช็อตอยู่เนี่ยก็อย่าฝืนต่อแบตเข้ามันอาจจะทำให้ขั้วเกิด spark arc แบบนี้อ่าก็ได้นะครับอีกปัจจัยหนึ่งก็คือขั้วร้อนนะครับบางทีเนี่ยอ่าเข้าสายเข้าหางปลามาไม่แน่นนะครับทำให้ขั้วตรงนี้ร้อนร้อนละลายจนถึงบอร์ดด้านในนะครับขั้วตะกั่วมันร้อนแล้วทีนี้มันก็โยกได้ละลายทำให้เครื่องช็อตได้เลยเพราะฉะนั้นก็ระวังจุดนี้ให้ดีด้วยนะครับใครที่ ใช้งานอยู่นะครับลองจับสายดูนะครับสายแบตเนี่ยโดยเฉพาะสายแบตนะครับหรือสาย พี วี ก็ด้วยนะครับ สายแบตมันจะกินกระแสสูงให้เอามือไปจับดูนะครับถ้าจับต้นขั้วเนี่ยแถวแถวขั้วแบตตรงเนี้ยนะครับมันมีความร้อนสูงก็ให้ ขันให้แน่นนะครับให้ขันสายให้แน่นหรือไม่ก็เข้าหางปลาให้ดีกว่าเดิมนะครับแล้วไม่งั้นก็ย้ำบัดกรีตะกั่วเข้าไปเลยนะครับผมก็ย้ำไปหลายทีแล้วนะครับบางคนคิดว่าย้ำแค่หางปลาก็จบบางทีไม่ใช่นะครับถ้าขั้วมันร้อนเนี่ยบางทีมันทำให้เครื่องเสียได้เลยแล้วก็ขั้วตรงนี้มันละลายไอ้ขั้วตรงนี้เขียวๆตรงนี้นะครับราคาสูงนะนะครับแล้วก็หายากด้วยเพราะฉะนั้นนะครับใครจับสายเครื่องตัวเองดูแล้วดูว่ามันมีอุณหภูมิค่อนข้างที่จะร้อนเนี่ยนะครับก็รีบแก้ไขซะไม่งั้นมันอาจจะทำให้บานปลายได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับอันนี้ทำเป็นตัวอย่างนะ อ่าสายเนี่ยเวลาเจอโหลดหนักๆเนี่ยมันจะมีอุณหภูมิเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับถ้าเราจับทั้งสายเนี่ยอุ่นๆไม่เป็นไรแต่ถ้าเราจับใกล้ๆขั้วแบตรู้สึกว่าความร้อนมันสูงกว่าส่วนอื่นของสายเนี่ยนะครับให้เราเช็คดีๆเราอาจจะขันยึดสายจุดนี้ไม่แน่นหรืออาจเราจะเข้าเราอาจจะเข้าหางปลาไม่แน่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูให้ดีนะครับก่อนที่ขั้วแบตมันจะละลายนะครับถ้ามันละลายมาหาเปลี่ยนยากนะขั้วตรงนี้ก็ระวังกันด้วยนะครับอ่าไหนๆก็พูดถึงหางปลาเดี๋ยวคลิปนี้มาแนะนำหางปลาด้วยเลยนะครับนี่ที่ผมใช้นะครับแล้วก็แนะนำให้ใช้นี่นะครับเป็นหางปลาแบบที่เขาเรียกว่าหางปลาหางหนูนะครับนี่ตัวมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ นี่หางปลาจะเป็นตัวแบบนี้นะครับส่วนรูตรงนี้ก็แล้วแต่ขนาดสายแล้วแต่ใครจะเลือกใช้นะครับนี่เขาก็จะมีเบอร์บอกอยู่นะครับนี่นะ อ่าสิบหกนะครับ อืมเดี๋ยว เดี๋ยวผมอ่านให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับ สิบหกขีดสิบสาม เนี่ยนะครับมันก็จะพอดีกับสายขนาดเบอร์สิบหกนะครับหรือถ้าเบอร์ใหญ่กว่านี้ นะครับ ก็จะเป็นเบอร์นี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นเบอร์ยี่สิบห้านี่นะครับ ยี่สิบห้าขีดสิบห้า นะครับนี่เห็นไหมเบอร์นี้จะพอดีเลยนะนี่นี่เบอร์นี้จะพอดีเลย ยี่สิบห้าขีดสิบห้า นะครับสายเบอร์ยี่สิบห้า square mil นะครับนี่หางปลานะครับก็เลือกเกรดดีๆหน่อยที่มันหนาๆหน่อยนะครับอันนี้เป็นทองแดงเคลือบนะครับนี่ก็จะเกรดดีหน่อยหนาหน่อยนะครับจะได้นำกระแสได้ดีนะครับอ่าถ้าหางปลาแบบนี้ควรที่จะ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้ใช้ร่วมกับคีมย้ำที่เป็นไฮดรอลิกนะครับนะเป็นคีมย้ำไฮดรอลิกมันจะได้แน่นนะครับหรือถ้าใครไม่มีคีมย้ำไฮดรอลิกเนี่ยนะครับเข้าสายแล้วก็เอาค้อนทุบก็ได้ทุบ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 ให้มันอ่าทุบให้แบนเลยให้มันหนีบสายไว้แล้วเราก็บัดกรีซ้ำนะครับย้ำนะใครไม่มีคืออ่าตัวย้ำหางปลาดีๆทุบก็ได้นะครับค้อนทุบบีบไว้แล้วก็ย้ำอ่าบัดกรีตะกั่วเติมตะกั่วเข้าไปให้มันทั่วเลยให้มันยึดไว้แน่นๆเลยนะครับมันจะได้ไม่เกิดการหลวมแล้วก็ไม่เกิดความร้อนได้นะครับนี่นะเขาเรียกหางปลาหางหนูก็ไปซื้อมาใช้กันนะครับจะได้ไม่มีปัญหาแบบนี้ นี่นะครับนะหรือว่าแม้กระทั่งฝั่งนี้ฝั่ง พี วี เนี่ยใช้เบอร์นี้ไม่ได้มันใหญ่นะครับฝั่ง พี วี เดี๋ยวดูให้นะครับเผื่อใครจะไปซื้อ อืมอันนี้ได้หรือเปล่าอันนี้ได้นะครับ ได้ไหม อ่าอันนี้ อ่าพอดีว่ามันต้องขันน็อตด้านบนขึ้นอันนี้ได้นะครับ นี่ ต้องขันน็อตด้านบนขึ้นอ่าเบอร์สิบหกทับสิบสามนี่ได้นะครับสำหรับสายเบอร์เบอร์สิบหก square mil นะครับหรือถ้าสาย พี วี ทั่วไปเนี่ยก็ใช้เบอร์เล็กกว่านี้ไม่รู้จะมีในตัวอย่างไหมนะครับ อ่ามันไม่มี นะ ก็เบอร์เล็กกว่านี้ก็มีนะครับเบอร์เล็กกว่านี้ก็มีสำหรับสายเบอร์สี่เบอร์หกสำหรับสายฝั่ง พี วี นะครับก็ลองหาซื้อกันมาใช้แบบนี้นะนี่นะครับมันก็จะต้องซื้อมาคู่กับปลอกหุ้มแบบนี้ด้วยนี่นี่ ก็ซื้อมาให้มันถูกเบอร์นะครับอ่าหรือใครจะใช้เป็นท่อหดก็ได้นะครับอ่าเวลาเข้าสายแล้วก็ใช้ท่อหดหุ้มไว้ก็ได้หรือถ้าซื้อมาพร้อมกับปลอกมันก็นี่ก็แลดูแบบนี้ก็สวยงามดีนะครับนี่นะปลอกดำแดงแบบนี้นะครับ โอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอ่าทริคเล็กๆน้อยๆนำมาฝากกันนะครับก็ไปจับสายกันดูนะนะครับเครื่องใครใช้อยู่ถ้ามีความรู้สึกว่าสายมันร้อนจนผิดปกติก็รีบแก้ไขซะนะครับไม่งั้นขั้วแบตตรงนี้มันจะละลายนะครับละลายลามไปถึงบอร์ดด้านในอาจจะทำให้อาร์คอาจจะทำให้หลวมสุดท้ายบอร์ดไหม้บอร์ดช็อตทะลุมาเลยก็มีนะครับก็อ่าระวังด้วยนะครับจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับแต่สำคัญนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับยังไงใครยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยทั้งสองแพลตฟอร์มทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับชื่อเดียวกันเลยช่างแล็กนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ